ฟุตบอล 3 คู่รู้ก่อนเกมประจำค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้ครับก็ต้องบอกว่าใครที่อยู่ในหมู่บ้านครับก็เรียกได้ว่าสดชื่นเอาเรื่องสุดจัดเต็มข้อเต็มคาราเบลกันไปเลยครับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดอัลบั้ม3ครับช่วงดึกครับแล้วก็ตระกูล VIP ของนัดมาเต็มมาครบครับและช่วงดึกเองครับยังจัดวางให้ในส่วนของฟุตบอลเช้าไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวหนักหรือว่าชุดอัลบั้มในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ตื่นเช้ามาเนี่ยรับทรัพย์กันไปอีกแล้วใครที่ติดตามผลงานของนัดในหมู่บ้านในครอบครัวครับขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นโค้งสุดท้ายของหลายๆลีกหลายๆคู่ครับและยังมีฟุตบอลที่น่าเลือกมองน่าเลือกเชียร์ที่นัดหยิบยกมาฝากในค่ำคืนวันนี้ครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ฝากไว้นิดนึงครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แนวทางฟุตบอลครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องง่ายนิดเดียวครับตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวครับนัดทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับฟุตบอล3คู่รู้ก่อนเกมประจำค่ำคืนวันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับรู้ก่อนเกมคู่ที่1ครับไปลุยกันที่บุนเดสลิก้าเยอรมนีครับเป็นทีมแชมป์และทีมไร้พ่ายครับอย่างทางด้านของเรเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านของอัลฟ์บวกครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับโจทย์บังคับให้เลเวอร์คูเซ่นชนะด้วยสกอร์อย่างน้อย2เมล็ดถึงจะ happy ครับซึ่งสำหรับคู่นี้มองจากภาพรวมและกระแสภายในครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเรเวอร์คูเซ่นได้เลยครับถึงแรงจูงใจของเรเวอร์คูเซ่นเองจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเนื่องจากว่าการันตีแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เกมนี้ยังเป็นเกมในบ้านแน่นอนครับต้องเล่นปิดฤดูกาลแบบสวยๆเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองต้องเอาใจแฟนบอลอยู่แล้วและที่สำคัญครับต้องบอกว่าผลงานของเรเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ครับก็ถือได้ว่ายอดเยี่ยมจริงครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแนวรุกผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำครับและที่สำคัญไร้พ่ายนั่นเองครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเอาบวกครับแพ้ติดต่อกันมาถึง4เกมแล้วเสียประตูค่อนข้างเยอะครับและ5เกมหลังสุดสามารถผลิตสกอร์ได้เพียง2ลูกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเรเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านเก็บ3คะแนนสุดท้ายครับและจะเล่นเอาใจกองเชียร์ของตัวเอง1ประตูตั้งพื้น นัดมองว่าน้อยไปครับวันนี้เรวูเซนจะชนะห่างด้วยสกอร์อย่างน้อย2เมล็ดได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างเรเวอร์ได้เลยครับเกมคู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับที่2อย่างบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าบาเยิร์นเหนือกว่าจำเป็นที่ต้องบุกมาเอาชนะให้ได้ถึงจะแฮปปี้ครับซึ่งสำหรับคู่นี้ครับมองจากกระแสภายในและภาพรวมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับถึงผลงานของฮอฟเฟนไฮม์เองครับช่วงหลังจะค่อนข้างดูดีครับ5เกมหลังสุดแพ้ไปเพียง1เกมครับแล้ววันนี้ยังได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองสถิติในบ้านก็ค่อนข้างเหนียวแน่นครับแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแข็งแกร่งครับอย่างในด้านของบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนครับเป็นงานยากของฮอฟเฟนไฮม์อย่างแน่นอนครับถึงบาเยิร์นเองจะมีสะดุดและแผ่วในช่วงหลังครับแต่ก็สะดุดและแผ่วในเกมฟุตบอลถ้วยในลีกเองครับนัดยังมองว่ามาตรฐานฟุตบอลครับรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกยังดูเหนือกว่าแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาเก็บ3คะแนนสุดท้ายได้อย่างสวยๆแบบแน่นอนครับให้เลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับรู้ก่อนเกมคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นทางด้านของเวเดอร์เบอร์เมนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบคุมนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าเจ้าถิ่นอย่างเวเดอร์เบอร์เมนเหนือกว่าเล็กน้อยครับถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่ถ้าชนะได้เลยเนี่ยแฮปปี้กันไปแบบเต็มอิ่มเต็มคำสำหรับคู่นี้ครับเมื่อนัดมองดูจากภาพรวมและกระแสภายในแล้วครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างเวเดอร์เบอร์เมนได้เลยครับผลงานของเวเดอร์เบอร์เมนเองก็อยู่ในช่วงที่ดูดีครับและ2ทีมนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมกลางๆตารางไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรด้วยกันแล้วทั้งคู่ครับแต่วันนี้เวเดอร์เบอร์เมนได้เปรียบครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองต้องเล่น ต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองแบบนี้แน่นอนครับจะทำผลงานได้แบบดีแน่นอนและที่สำคัญครับ4เกมหลังสุดของเวเดอร์เบอร์เมนไม่พลาดท่าแพ้กับใครเลยครับส่วนด้านผู้มาเยือนอย่างโบคุมเองครับผลงานลุ่มๆดอนๆครับและปัญหาใหญ่ๆเลยคือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่โบคุมรับบทออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยถือว่าย่ำแย่จริงครับ5เกมหลังสุดแพ้ไปถึง4เกมในบททีมเยือนเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับแย่ที่สุดเวเดอร์เบอร์เมนในบ้านจะปิดประตูแพ้ครับและหากมองหาผู้ชนะนัดยังมองว่าเป็นโอกาสของทางเวเดอร์เบอร์เมนที่จะปิดจ็อบในเกมสุดท้ายแบบสวยๆให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างเวเดอร์เบอร์เมนได้เลยครับและนี่คือทั้งหมดครับของ3ตัวรู้ก่อนเกมประจำค่ำคืนวันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจให้นัดครับและอย่าลืมครับที่จะร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันและสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมรุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็ฝากไว้ด้วยครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขและเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ